ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุคู่สุขคนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับพี่น้องครับผมตอนนี้บูมน้อยกำลังจะเดินทางออกจากอำเภอเลิงนกทายโสธรไปที่ โรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะครับก็คืออยู่อำเภอเมืองมุกดาหารครับวันที่เก้าที่ผ่านมาครับ ลูกชายบูมน้อยได้แอดมิด เข้าโรงพยาบาล ด้วยอาการที่มีไข้ขึ้นสูง แล้วก็วันที่สิบก็มีการออกจากโรงพยาบาลอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับวันที่สิบอาการก็ดีขึ้นนะครับ จนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับก็คือเมื่อวานบูมไปเล่นคอนเสิร์ตกลับมาแม่พี่น้องครับลินดานะครับ ไม่มีไข้แม่พี่น้องครับผมมีมีอาการหวัดแล้วก็คือเสียงแหบ เสียงแหบก็คือแบบคือเหมือนหลอดลมมันตีบแล้วครับก็คือแบบ อาการมันแบบหนักแล้วอะครับพูดง่ายๆว่า โอชากับลินดาเนี่ยก็คือ เป็นหวัดซ่ากัน มา หกเจ็ด วันแล้วนะครับแต่อาการหนักๆก็คือ เมื่อวานน้องลินดาอาการหนักก็เลยนำส่งโรงพยาบาลมุกอินเตอร์ตอนกลางคืนนะครับเมื่อวานบูมน้อยกลับมาจาก ไปลำมานะครับไปร้องเพลงมาก็เลย มาคำคิงลูกเบิงพี่น้องมาคำคิงน้องลินดาไหมมาจับดูแล้วก็ผลปรากฏว่าก็ไม่มีไข้นะแต่ทีนี้เสียงแหบเหมือนหายใจไม่ได้นะครับเหมือนหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ก็คืออาการหนักก็เลย นอนโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้นะครับแล้วบูมน้อยก็กลับมาเพื่อที่จะมาเตรียมของนะครับ ไปนอนอยู่กับลูกนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่หมอนัดน้องโอชาด้วยนะครับหมอนัดน้องโอชาไปตรวจอาการเพิ่มเติมว่า มีอาการ แทรกซ้อนอะไรหรือเปล่านะครับก็คือโอชาจะเป็นก่อนนะครับลินดาก็มาติดกับโอชาแต่ทีนี้อาการของลินดา บูมบูมไม่เคยเจอไหมพี่น้องครับคือลินดาไม่มีไข้ไหมพี่น้องนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะ เดินทางไปดูนะครับว่า อ่าอาการน้องลินดาเป็นยังไงนะครับโอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้เราก็เปิดประตูมาถึงห้องแล้วนะครับ มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องลินดานะครับ นี่นะครับ ป่วยทั้งสองคนเลยนะครับน้องโอชาวันนี้หมอก็นัดนะครับผม หมอก็นัดนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้พาน้องลงไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะพาน้องโอชาลงไปตรวจนะครับว่า มีไข้หรือมีอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้น้องลินดานะครับผลออกมาปรากฏว่า เออเป็น ปอดติดเชื้อนะครับพี่น้องครับเป็นปอดติดเชื้อนะครับ
โอชาถอดรองเท้าลูก
ถอดรองเท้าเลยลูก
ถอดรองเท้าไปถอดไว้นู่น
เป็น ปอดติดเชื้อลินดานะครับคืออันตรายมากนี่คือที่บูมอยากจะบอกว่า ลินดาไม่มีไข้นะครับแต่ว่าเป็นหวัดเลยครับตัวไม่ตัวไม่ร้อนได้พี่น้องแต่ว่าหวัดลงไปในปอดครับนี่คือสัญญาณอันตรายเกี่ยวกับเด็กมากแล้วสิ่งที่บูมกับพี่หมวยพลาดไปอย่างหนึ่งก็คือว่า คือเรารอให้อาการแบบ เจ็ดแปดวันน่ะจนน้องเสียงแหบแล้วจึงพามาหาหมอเพราะว่าน้องลินดามีอาการตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้วก็คือมีอาการแบบว่าเขาเอิ้นนี่อย่างก่อนไหม มีอาการอะไรนะ
เป็นหวัด
เป็น เป็นหวัดแล้วก็มีอย่างก่อน
มีน้ำมูกเฉยๆนะคะ
มีน้ำมูก
เพิ่งเป็นไข้วันที่วันที่จะออกมาโรงพยาบาล
เพิ่งเป็นไข้นะครับวันที่จะมาโรงพยาบาลตอนแรกก็เป็นหวัดธรรมดานะครับไม่ได้คิดว่าน้องจะมีอาการแบบหนักขนาดนี้เมื่อวานหมอบอกว่าถ้าไม่มาก็คือแบบ เอ่อใส่เครื่องช่วยหายใจคือยัดท่อครับเพราะว่าตรงปอดน้องนะครับมันมีการแบบว่าเขาเอ่ยเนี่ยก่อน มันไม่ใช่ปอดติดเชื้อธรรมดาได้พี่น้องคือมันมันอาการหนักไหมเสียงแหบไหมพี่น้อง น้องน้องลินดามีอาการเสียงแหบนะครับ
เน้นค่ะ
มีเสมหะและมีอาการครับก็คือ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี นะครับอยากจะมาเยี่ยมหรือว่าอยากจะมาหาบูมน้อยก็ยินดีนะครับอยู่ที่โรงพยาบาล มุกอินเตอร์นะครับอยู่ที่มุกดาหารนะครับเป็นโรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม และคลิปนี้ที่บูมอยากจะบอก เอฟ ซี ว่า ห้ามดราม่านะครับเพราะคลิปนี้บูมเอามาให้เป็นตัวอย่าง ก็คืออย่าเอาตัวอย่างแบบตูข่อยพี่น้องตูข่อยสลาใจไหมคือแบบว่าคิดว่าเด็กไม่เป็นอะไรก็คือลินดาไอธรรมดา นะครับแต่ผลสุดท้ายครับคือน้องลินดาได้รับเชื้อมาจากพี่นะครับพี่เป็นก่อนแล้วก็ลินดามาเป็นนะครับไม่มีไข้เลยนะครับลินดาไม่มีไข้ส่วนโอชาเป็นไข้ลินดาเป็นหวัดครับแล้วทีนี้บูมก็เลยอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์กับพ่อกับแม่แล้วอากาศมันเปลี่ยนบ่อยนะครับถ้าเกิดว่าลูกไม่สบายเนี่ยพาไปโรงพยาบาลเลยพี่น้องครับ เอ่อพาไปโรงพยาบาลนะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องดูว่า เอ่อ พยาบาลหรือว่าคุณหมอแต่ละโรงพยาบาลน่ะมีการตรวจเช็คดีไหมนะครับบูมไม่ได้ว่าโรงพยาบาลรัฐไม่ดีนะ นะครับแต่ครั้งต่อไป บูมก็จะเอาลูกเข้าเอกชนนะครับมันจะรวดเร็วและนะครับสิ่งที่บูมชะล่าใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่ได้ทำประกันเลย ไม่ได้ทำประกันสุขภาพให้ลูกเลยเพราะฉะนั้น ใครที่ทำบริษัทประกันโทรมาหาบูมได้เลยนะครับ เดี๋ยวบูมจะคือคือคือพูดง่ายๆว่า เราอาจจะเลือกนะครับประกันสุขภาพเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แม่รถชนแม่ยายโดนรถชน โอชาแอดมิดหนึ่งคืน อยู่โรงพยาบาลรัฐครับ แล้วลินดาก็มาติดเชื้อจากโอชานะครับแต่ลินดาจะอายุน้อยกว่าเพราะว่าลินดาคือคนสุดท้อง นะครับเพราะต่อต่อไปนี้บูมก็จะทำประกันแล้วนะครับประกันให้กับลูกๆแล้วก็ประกันครอบครัวเหมือนพี่น้องครับผม เออแล้วทีนี้ อืม มันอากาศเปลี่ยนบ่อยครับพี่น้องครับระวังไข้หวัดใหญ่กันด้วยนะครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราชะล่าใจนะครับก็ อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ลูกมีอาการไอก็ก็แค่แค่ไหมพี่น้องอย่ารอเวลาเด็ดขาดเลยครับ แล้วเด็กบางคนน่ะมันไม่แสดงอาการนะ เด็กบางคนมันไม่แสดงอาการเลยนะลินดาเนี่ย ไม่มีไข้ครับแต่ว่า มันไอเขาเอิ้นอะไรก่อนไหมมัน
มีน้ำมูกมีแค่น้ำมูก
เอ่อ ลินดามีแค่น้ำมูกครับ
น้ำมูกใสๆ
มีน้ำมูกใสๆมีน้ำมูกเป็นแบบใสๆนะครับ แล้วคือกลายเป็นว่าบูมปล่อย เวลาล่วงเลยมาเจ็ดวันนะ แล้วลินดาเมื่อคืนเนี่ยบูมไปงานคอนเสิร์ตมาเนี่ยคือต้องรีบพาลินดามาหาหมอเลยถ้าเกิดมาช้าหนึ่งวันนะครับลินดาได้ใส่ท่อเลยเพราะว่าคือปอดคนเรามันก็จะทำงานปึ๊บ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 แต่ปอดลินดามัน มันทำทำงานนิดเดียวแล้วมันก็หยุดนะแล้วทีนี้มันเด็กมันจะเกิดอาการผวามันก็จะสะดุ้งตึงขึ้นมาแล้วก็รู้สึกตัวตลอดนะครับจนหลอดลมลูกตีบแล้วนะครับ หลอดลมลูกตีบคือเนี่ยตอนนี้ลินดาไม่มีเสียงแล้วนะครับ มีนิดเดียวมันแมงวี ไหมคือพูดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ครับไม่มีเสียง คือจนแบบว่าคือคอมันตีบแล้วทีนี้มันจะมีผลต่อกล่องเสียงนะครับต้องระวังด้วยนะครับเป็นไข้แสดงอาการเนี่ยเหมือนโอชาเนี่ยยังไม่น่ากลัวเท่ากับลินดา แต่ไอ้นั่นน่ะตอนนี้มันก็ไอแล้วนี่จะต้องรีบพา ลูก ลงไปตรวจนะครับเพราะฉะนั้น ก็เอามาเป็นอุทาหรณ์อย่ามีดราม่ากันเพราะว่า บูมจะไม่รับเงินช่วยเหลือจาก เอฟ ซี แม้แต่บาทเดียวไม่ว่าทุกกรณีใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี อยากจะช่วยเหลือค่าพยาบาลบูมขอให้เป็นการอุดหนุนเนาะ ขอให้เป็นการอุดหนุนนะครับบูมน้อยดีกว่านะครับเพราะว่า คือพูดง่ายๆค่าโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับวันนี้นะครับ หมดไปแล้วหมื่นสามนะครับ นะครับกว่าลูกจะออกโรงพยาบาลนี่นี่คือจุดสะเพร่าของบูมน้อยเองที่ไม่จ้างเอ้ยที่ไม่ทำประกันสุขภาพนะครับ เนี่ยก็คือน่าจะวันนึงก็วันละหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี นะครับอยากจะอุดหนุนบูมวันนี้บูมเอาสบู่มาขายนะครับอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวบูมก็จะขึ้นไลฟ์สดประมาณช่วง สามทุ่มนะครับผมเออประมาณสองทุ่มนี่แหละครับผมพอเออเก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องฝากเคสนี้ไว้ด้วยนะพี่น้องเนาะ เออ อย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะเด็กอาจถึงแก่เสียชีวิตได้นะครับ และถ้าเด็กมีอาการแบบนี้นะกล่องเสียงตีพูดไม่ได้นะครับแล้วก็ไอแบบเขาเอิ้นให้ก่อนไออึกอึกแหมแบบว่า เด็กมันคากเสลดออกเองไม่ได้นะครับเราอย่าชะล่าใจนะครับอ่าเสลดมันอาจจะไปอุดตันหลอดลมนะครับเสียชีวิตก็ได้นะครับเวลานอนเราไม่รู้กับเด็ก นะครับนี่ก็คือจุดพลาดของเราคือถือว่าพลาดพลาดจริงๆไม่พาลูกมาตั้งแต่แรกไง นั่นแหละพี่น้องคือพลาดจริงๆครับก็ฝากพ่อกับแม่ด้วยนะนะครับดูแลลูกให้ดีๆนะไข้หวัดใหญ่โควิดมันก็มาเยอะแล้วหลีกเลี่ยงการสัมผัสมือนะครับแล้วก็ พยายามอย่าเดินทางบุ้ยบอกถ้าพูดได้ฝ่ายนะครับวันที่สิบสี่บูมก็จะไปงานคอนเสิร์ตสิบสี่เมษายนนี้ตอนกลางคืนบูมก็มีงานคอนเสิร์ตอยู่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับผมยังไงก็ฝากอุดหนุนสินค้าบูมหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าจะให้เป็นเงินฟรีๆนี่บูมไม่รับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะบูมขอเป็นในส่วนที่อุดหนุนของช่วยบูมดีกว่าเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่อุดหนุนสินค้าของบูมได้ดีเสมอมาแล้วก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ขอโทษลูกค้าที่ส่งของช้าเนื่องด้วยว่าตามจริงบูมจะส่งตั้งแต่เมื่อวานแต่ด้วยความที่ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตมาแล้วกลับค่ำแล้วทีนี้ต้องพาลูกรีบมาหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งเป็นหนทางก็คือ สี่สิบห้าสิบ โลนะครับในการที่พาลูกมาหาหมออยู่ที่มุกดาหารนะครับก็มันก็ค่ำก่อนบูมต้องกราบขอโทษลูกค้าที่ส่งของช้าทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับพี่น้องครับหวังว่าจะเข้าใจบูมน้อยในจุดนี้นะครับรับรองก็บูมน้อยจะไม่ให้มันพลาดอีกนะครับพี่น้องครับผมก็ขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับอย่าลืมนะครับมาเยี่ยมมาแวะหาได้อยู่ที่โรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะครับมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลแม่นบ่ มุกดาหารอินเตอร์นั่นแหละเออมุกอินเตอร์ นั่นแหละครับพี่น้องครับผมขอบพระคุณนะครับเจอกันในไลฟ์สดประมาณเวลาเอ่อน่าจะสองทุ่มนะครับพี่น้องขอบคุณหลายด้วยครับเด้อสวัสดีครับ